แต่เตาอะ
สวัสดี สวัสดีวันพุธครับ วันนี้เจอช่างแกะ นะครับ โอ้โหวันนี้ฝนฟ้า ตกหนักเลยครับเนี่ยโอ้โหฟ้าร้องฟ้าผ่ากันครึ้ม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 เลยนะครับนะ ก็ดีนะครับพัด อากาศร้อนไปหมดเลยนะครับชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลยนะครับนะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หายไปหมดเลยนะฮะก็ดีครับอ่าพักนี้ฝนตกเกือบทุกวันนะครับน่าจะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับนะ <coughs> ก่อนฝนตกก็ร้อนจัดเลยครับสี่สิบถึงสี่สิบห้าองศานะครับโอ้โหไม่สบายเลยช่างแกะกับ คนถ่ายวิดีโอ ป่วยเลยครับมันร้อนจัดเกินไปนะครับนะ ร้อนแล้วทีนี้เราไปกินน้ำเย็นนะครับนะกินน้ำเย็นเยอะนะครับโอ้โหก็เลยระบบ ระบบหายใจพังเลย <laughs> ครับอ่าก็หายเป็นปกติละ วันนี้ก็เลยเอา ของพรีเมียมนะครับนะ ของพรีเมียมสวยๆงามๆนะครับมาอวดกันนะครับนะ ก็เป็นเนี่ยครับเป็นดาบดาบทรงเครื่องนะครับนะ ดาบดาบทรงเครื่องนะครับใบดาบตาเต่าของพ่อทันนะครับนะ งามเลยครับอันนี้นะงามเลยแหละ งามเลยนี่ครับเนี่ย เป็นทรงกุลำปางนะครับนะ ตาเต่านะครับตาเต่าพ่อทันนะครับนะอ่าครับนะ อันนี้ความยาวนี่ <coughs> เท่าไหร่นะน้องเนี่ย
สิบสามครับ
ยี่สิบสามนะยี่สิบสามนะไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบสามนิ้วนะครับเนี่ยอันนี้ยี่สิบสามนิ้วนะครับชุด fitting ทองเหลืองนะครับนะ ชุด fitting ทองเหลืองสวยงามมากเลยครับใครอยากได้ดาบสวยๆนะครับนะ ดาบระดับ คุณภาพแล้วก็ความสวยงามเนี่ยครับนะ ก็เอาไปได้นะครับนะมีอยู่ ไม่มากนะครับมีอยู่สี่เล่มแค่นั้นแหละ แล้วก็จะมี อ่าชุดทองเอ้ยชุดอ่านั่นอีกเล่มหนึ่ง อ่าเป็นชุดเหล็กนะครับยาวยี่สิบเอ็ดนิ้วแต่ว่าเป็นใบดาบของช่างแกะนะครับ อันนี้เป็นใบดาบทรงกุลำปางของพ่อทันนะครับนะ ใบดาบสุดยอดแห่ง สุดยอดแห่งนวัตกรรมนะครับนะสุดยอดแห่งดาบโบราณนะครับของพ่อทันเนี่ย อันนี้สวยงามมากนะครับนะ ความโค้งความ ความเว้าเนี่ยโอ้โห เนี่ยครับขนาดว่าใส่ชุด fitting นะครับนะ เนี่ยช่างนะครับก็ยัง อ่า ก็ยังว่า ทำเป็นให้ balance ออกมาได้ได้ดีนะครับนะ ก็ระดับพ่อครูแม่ครูทั้งนั้นเลยนะครับนะ ที่ทำนะครับอันนี้ ระดับมือรองรองลงมาแล้วนะครับไม่ได้แตะงานผมนะครับนะ ก็มีแต่ว่าระดับพ่อครูแม่ครูทั้งนั้นนะครับที่ ที่ทำดาบให้นะครับนะ ก็ เรื่องสนนราคานี่ก็ อันนี้สำหรับคนที่ชอบจริงๆนะครับนะชอบจริงๆแล้วก็อยากได้นะครับของที่มัน สวยงามและมีราคามีคุณค่านะครับน่าสะสมนะครับนะ อ่า มีพอมีปัจจัยหน่อยนะครับนะก็ถามมาได้นะครับนะไม่จะไม่บอกราคานะครับแต่ว่าก็สมราคานะครับนะไม่ไม่ ไม่ไม่แพงเท่าไหร่นะครับไม่ถูกเท่าไหร่นะครับก็สมราคานะครับนะ ก็มีอยู่แค่สี่เล่มแค่นั้นนะครับชุดชุดทองเหลืองเนี่ยนะครับนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ระดับพรีเมียมเหมือนกันนะครับ เป็นทรงเป็นมีดแล่ทรงโบวี่นะครับโบวี่กับทรงไอเขาเรียกว่าเดบะนะครับนะ เดบะเนี่ยเป็นมีดแล่นะครับนะมีดแล่มีดพกนะครับนะใช้งานอเนกประสงค์นะครับมีอยู่หลายเล่มนะครับไม่ไม่ไม่ได้เอาออกมาขาย นะ ก็ก็เลยเอามาโชว์นะฮะใครใครอยากได้ก็ บอกมานะครับนะ วันนี้ก็ คร่าวๆนะครับเอามาให้ชมเป็น เป็นไอเนี่ยครับเอามาเอาของสวยๆงามๆนะครับทุกเล่มเนี่ย สวยสวยเหมือนกันทุกเล่มนะครับเนี่ยนะ อันนี้ก็ ถ้าใครจะลงยันนะครับ จะลงยันสลีกันชัยนะก็บอกมานะครับผมจะลงให้นะครับนะ ลงเป็นเนี่ยนะครับเป็นแนวนี่แหละครับนะเป็น สวยเลยนะถ้าใครอยากจะ อ่าไว้ไว้บูชานะครับนะบูชาก็ลงพระคาถาก็ได้นะครับ คาถาสลีกัญชัยก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นพญายันแห่งล้านนานะครับนะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นนะโมพุทธายะนะมะพะทะ จะพะกะสะมะอะอุนะครับพามานาอุกะสะนะทุ อสังวิสุโลปุสสะมุขะนะครับนะณปริสุทโธนะโมพุทธายะนะครับกลับร้ายให้กลายเป็นดีนะครับนะ
อันนี้นะครับ ถ้าได้จับแล้วไม่อยากวางเลย
โอ้อันนี้ก็ระดับพรีเมียมแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้นะ อันนี้ก็แบบว่าสุดยอดของดาบนะครับนะ ใบดาบตาเต่าเงี้ยนะยาวยี่ ยี่สามนิ้วนะครับนะ ชุดทองเหลืองนะครับชุดทองเหลือง ทองเหลืองกึ่งนะครับนะงานกึ่งนะครับนะโดยช่างที่ว่าระดับ ระดับประเทศก็แล้วกันนะครับอันนี้นะฝีมือระดับ ระดับประเทศเลยนะอ่า ไม่ใช่ระดับตำบลนะครับนะ ไม่ใช่โอท็อปนะครับอันนี้ระดับประเทศเลยนะครับนะเอ่อ งานเขากว่าจะได้ออกมานี่ก็ต้องสั่งนะครับต้องสั่งทำนะครับ สั่งก็ไม่ใช่สั่งธรรมดานะครับต้องรอคิวนะครับนะ เนี่ยก็กว่าจะได้มาแต่ละชุดแต่ละอะไรนี่ต้องใจเย็นๆครับนะ ฝีมือการถักทอนี่ก็เป็นระดับพ่อครูแม่ครูนะครับ คืองานเนี้ย งานเนี้ยน้ำหนักก็ดีนะครับน้ำหนักก็ดีผิวคมนะครับสวยงามนะครับนะ สวยงามเหมาะที่จะสะสมนะครับ อีกหน่อยเนี่ย ราคาจะจะเป็นหมื่นนะครับอันนี้นะ อีกประมาณสักปีสองปีเนี่ยราคาเนี่ยเป็นหมื่นก็ก็แล้วกันนะครับนะอ่าผมจะบอกให้นะครับใครที่เห็นแล้วนะครับ พอมีปัจจัยนะครับเก็บได้เก็บเลยนะครับนะไม่ได้ออกมา พร่ำเพรื่อนะครับอันนี้นะฮะก็ออกมา ที่ออกมาตามตามอารมณ์ศิลปินนะครับนะ วันนี้ช่างแก่ก็ขอลาก่อนนะครับ ก็ อยากอยากอยากติดต่อนะครับนะอยากติดต่อนะครับ อ่าโทรมาเลยนะฮะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง ศูนย์นะครับแล้วก็ไลน์ก็ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับ แล้วก็เวลาคอมเมนต์ใน TikTok หรือว่าอันนั้นนะผม หรือว่าใน YouTube อะไรเนี่ยผมไม่ค่อยได้เปิดอ่านนะครับนะถ้าถ้าจำ จำเลขหมายเลขโทรศัพท์ได้ก็โทรมาเลยนะครับนะ บางทีผมทักมาแล้วราคาเท่าไหร่ถามในนั้นนะผมไม่ได้เปิดดูนะครับเดี๋ยวหาว่าผมยิงอีก <laughs> ที่จริงผมไม่ไม่ได้เปิดดูนะครับครับ ก็ก็ขอโทษด้วยนะครับนะ ติดต่อผมได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่บอกนะครับ วันนี้ช่างแก่อำลาก่อนนะครับสวัสดีครับ